หากใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน แล้ววันนี้เรามาเตรียมความพร้อมให้กับหัวใจของเรากันดีไหมคะด้วยไพ่ LuxPrajnaTarot วันนี้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ใบนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคน เราจะเห็นไปพร้อมๆกันเนาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ของเรานั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยความตั้งใจในเรื่องที่เราปรารถนาที่อยากจะให้เกิด ความตั้งใจการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรานั้นต้องการและเชื่อว่าตอนนี้ใครหลายๆคนกำลังที่จะหาทางออกให้กับชีวิต หาทางที่จะแก้ปัญหาให้กับชีวิต เรื่องราวที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนานั้น เราเป็นผู้เลือกที่จะทำ แล้ววันนี้นัดอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ได้บอกเรื่องราวที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นั่นคือเรื่องที่เรากำลังคิดอยู่ เรื่องที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราทำอยู่ในวันนี้ สิ่งนี้นะคะนัดอยากให้ทุกคนนึกถึงประโยชน์ของผู้ที่ได้รับ นึกถึงประโยชน์ของการที่เราได้ช่วยคนค่ะ ถ้าหากว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงิน ถ้าหากว่าเรามีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องทางครอบครัว เราจะต้องนึกถึงสิ่งที่เราทำนั่นคืออาชีพที่เราสร้างรายได้ แต่เราจะทำสิ่งนั้นได้อย่างไร ให้เรานั้นมีเงินมากขึ้น นั่นคือคุณจะต้องโฟกัสไปที่ประโยชน์ของผู้รับ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณงามความดีที่เรานั้นได้ทำ ในขณะเดียวกันนั่นก็อยากจะให้ทุกคนนั้นกลับไปที่ใจของตัวเองค่ะว่า วันนี้หัวใจของเราเนี่ยมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีแล้วหรือยัง เพราะปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะต้องใช้กำลังใจในการแก้ไขปัญหา ใช้กำลังใจในการเผชิญหน้ากับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าหัวใจของเราอ่อนแอ ถ้าหากว่าหัวใจของเรานั้นไม่มีกำลังแล้วแล้วก็เราก็จะเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ แต่มันไม่ใช่เวลาท้อแท้แล้วค่ะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับเราว่า ถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสนึกถึงประโยชน์ของคนที่ได้รับประโยชน์จากเรา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เราก็ต้องมองเลยค่ะว่าเราให้อะไรเขาได้ แล้วสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับตัวเขา นึกถึงตัวเองให้น้อยลง และนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมให้มากขึ้น และคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ ความดีเท่านั้นที่จะคุ้มครองตัวของเรา การกระทำดีเท่านั้นที่จะส่งผลทำให้ชีวิตเราดีขึ้น และที่สำคัญ การที่เราจดจ่ออยู่กับความทุกข์นั้น ไม่ได้ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จหรือแก้ปัญหานั้นได้ แต่คุณจะต้องออกมาเผชิญหน้า และก็ลุยกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่มีศรัทธาของความดีค่ะ แล้วคุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยความดีของคุณ และเชื่อในความดีนะคะ และเชื่อในศักยภาพของทุกๆคน และนี่คือกำลังใจที่จะเกิดขึ้นในทุกๆวันด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจกับณัฏฐ์หมอใจค่ะ และนี่คือกำลังใจที่อยากจะให้ทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ